เสียบไม้ยังไม่ได้เท่านี้เลยพี่ <laughs> ลูกชิ้นเสียบไม้ยังไม่ได้เท่านี้เลย
โอ้ยอะไรจะอลังการขนาดนี้60 บาทนี้60เนาะ
ค่ะ60จ้ะ
ยำ
โอ้โห อันนี้ไม่ได้ให้ประชดใครเนาะ
ไม่ค่ะขายมาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อขายมาหลายปีแล้วนี่นะ
ว่าสองห่อ
อย่างว่าเนาะเราเพิ่งมาจากชลบุรีนะไม่รู้นะ พอดีมีคนแนะนำมาเราก็เลยมานะครับ
อันนี้กี่ถุงคะพี่ สองถุงนะใส่น้ำมันกี่ห่อนั้นอ่ะ
อย่างละสอง
อย่างละสองนะ
เป็นกะละมังกะละมังเลย
โอ้ยมาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย นี่แบบเนี้ยโอ้โห
เยอะมีอีกเยอะมีอีกเยอะลูกค้ายังมีอีกเยอะ
มีเยอะครับผมลูกค้าอะไร
โอ้โหดูเอานี่60 บาท
อร่อยนะพี่นะ
เพิ่มมาไม่ขอเป็น70เนาะ
กินประจำ
ครับผม ว่าปกติจะเพิ่มมากก็จะมีมาม่ากับวุ้นเส้นก็60 บาท
โอ้ถ้าเข้าเมืองแม่นี่ขออนุญาตถ่าย
แล้วแต่ลูกค้าจะเพิ่ม
อ๋อ
มาในเมืองนี่จะมาแวะตลอดเลย
ถ้าบวกเพิ่มได้
ใช่ครับถ้าลูกค้าเพิ่มมากก็เพิ่มอีก10
อ๋อซื้อไปขายคนที่บ้านด้วยอ๋อ
บาท
อืม
ฮะอยู่บางน้อยต้องเลี้ยวข้ามสะพานข้ามมานี่เลยนะ20 โลพี่มาจากบางน้อย